สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้แดดดีดีเด้อค่ะอยู่อเมริกาอยู่วอชิงตันเด้อค่ะ แต่ว่าแดดดีแต่ว่าก็หนาวนิดๆอยู่เด้อค่ะ ออกมาแดดมันขี้ตัวเด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้สิพามาถนอมอาหารเด้อค่ะจะพาเฮ็ดที่ว่าวิธีเก็บผักชีไว้กินนานตลอดปีเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือผักชีที่นั้นปลูกอยู่สวนนะคะก็สิตัดมาจังซี่แล้วค่ะ สิบ่ทันได้ถอนหากถอนโคนเขาเด้อค่ะ หากผักชีในที่นี้หมายถึงรากผักชีนะคะ ถ้าหากในสถานที่หนึ่งอีกใส่ตั้งสถานที่หากมันก็สิแปลว่าอ้วกเด้อค่ะ แต่ว่าหากในหม่องนี้ที่เว้านี่คือรากผักชีนะคะ ท่านได้ลกแล้วค่ะนี่คือตัดเอาลำต้นมาบ่ปล่อยให้เขาออกเม็ดออกหยังเด้อค่ะสิถนอมไว้ถ้ากินเป็นปีเด้อค่ะ เพราะว่านั้นเฮ็ดจั่งซี้มาตลอดเวลาปลูกผักอยู่ต่างแดดเด้อค่ะ อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวก็ถนอมได้คือกันแต่ว่าได้บ่โดน แต่ว่าอันนี้ได้เป็นปีเด้อค่ะ หาเมืองวิธีเฮ็ดค่ะ อันนี้น้ำเปล่าค่ะ คือว่าสิตัดเอา ตัดไอ้นี่เขาออกนะคะ ตัดใบเขาออกใส่กรรไกรหรือว่าใส่เล็บหยิกเอาก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่คนถนัด เล็บเด็ดเอาบ่แม่นเล็บหยิกเอา <laughs> นี่ก็สิ อันนี้เด้อค่ะ นี่คือที่จะเก็บเด้อค่ะบ่แม่นว่าเอาไปถิ่มดินี่ค่ะ ผักชีนี่เฮาปลูกเองเนี่ยเฮาบ่ได้ใส่สารเร่งอิหยังเนาะค่ะเนาะเขาก็สิหอม หอมแฮงค่ะ หอมแฮงอีหลีแบบ วิธีเก็บว่าติค่ะ เก็บจั่งใดนี่นั้นสิตัดจั่งซี้เด้อค่ะ ตัดจั่งซี้อันนี้สมมุติเด้อนี่ค่ะ สมมุติ คือว่าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดอันถอนอันนี้ได้หลายแล้วถอนอันนี้ได้หลายแล้วจั่งซี้นี่ เอาไปล้างน้ำเด้อค่ะ เอาไปล้างน้ำดีๆให้มันสะอาด แล้วเอามาบรรจุในถุง ถุงแบบใดก็ได้ค่ะ มีถุงแบบใดก็ใส่นั่นแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่ทำแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เด้อค่ะ เอาแช่ช่องฟิตไว้เด้อค่ะยามเฮาสิเฮ็ดกับข้าวเอามาใส่ต้มยำเอามาใส่เอามาปั่นน้ำจิ้มหมักหมูหมักไก่อิหยังก็แล้วแต่ค่ะ มันสิหอมหอมแบบว่าหอมเตะจมูกเลยเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ ผู้ใดที่ปลูกผักชี ถึงจะอยู่บ้านเฮาเมืองไทย ถ้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไว้เด้อค่ะ อย่าปล่อยให้ต้นมันแบบไปตัดทิ่มหรือว่าอิหยังจั่งซี้เด้อค่ะ เพราะว่าผักชีนี่ตั้งแต่รากจดใบ กินได้หมดค่ะ ถ้าคนที่เฮ็ดกับข้าวมักเฮ็ดกับข้าวเป็นแม่บ้านแม่เรือนเพิ่นก็สิรู้เนาะค่ะเนาะกับคนที่มักเฮ็ดกับแกล้ม <laughs> เพิ่นก็สิรู้เนาะค่ะเนาะว่ารากผักชีต้นผักชี มันมีประโยชน์มากๆในการทำอาหาร มันสิเป็นเสน่ห์ของอาหารเป็นแบบ เป็นเครื่องเทศที่ดีที่สุดเด้อค่ะเพื่อนๆ อย่าถิ่มเด้อค่ะ อย่าถิ่ม บ่ว่าต้องไปปล่อยให้มันเป็นหมากแบบว่า ไว้ถ่าเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ บ่เป็นหยังค่ะ มันบ่ได้แพง ปีหน้าเฮาก็ไปซื้อในมันมาหว่านใหม่ อันนี้คือใบของเขาเด้อค่ะ ใบของเขาที่ตัดแล้วก็เอาจากหม่องนี้ล้างน้ำให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็ใส่ไว้ถ่าใส่กับข้าว นี่ค่ะ ที่แช่เย็นไว้หลายๆมื้อแล้วเด้อค่ะ แช่ช่องแข็ง มันก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะ อันนี้แต่ว่าเฮาก็สิใส่อันนี้กินอันนี้ไปก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้ไว้โดนๆไปประมาณเป็นเดือนมันก็สิเปลี่ยนสีเด้อค่ะ ตอนนี้มันทันได้เปลี่ยน เฮาก็ใส่เอาหมู่นี้ออกมาหันใส่แนวกินก่อน ล้างให้สะอาดเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่ บ่ฮู้ว่าคนไทยเพิ่นสิฟังฮู้เรื่องบ่ภาษากลาง อันนี้นะคะ เราก็จะเก็บอย่างนี้ใส่ช่องฟรีซไว้ และอันนี้คือผักชีลาวนะคะ เราก็จะตัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็หลายวันแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ หลายมื้อแล้วเด้ค่ะ ถ้าเฮาปล่อยไว้ข้างนอก เขาก็สิเน่าถิ่มเป็นราเป็นหยังแล้วค่ะ ถ้าเฮาล้างดีๆ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ ยามเฮาสิแกงสิอ่อม เฮาสามารถแกะถุงออกมา เทเฮ็ดกับข้าวเลยค่ะ บ่ต้องไปล้างอีก บ่ต้องไปหยังอีก อุ้ย หอมคือเก่า แซ่บคือเก่าค่ะ วิธีถนอมอาหารที่ดีที่สุดค่ะ เนี่ย ผักชีเนี่ย อันนี้คือว่าบ่ทันได้ถอนรากเขาเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อน ซัมเมอร์ก็ยังอยู่อยู่ เฮาก็ตัดจั่งซี้แล้ว เขาก็สิขึ้นมาใหม่เด้อค่ะ เขาก็สิขึ้นมาใหม่ มันก็สามารถ นี่เห็นบ่ค่ะ นั้นตัดไปรอบหนึ่งแล้ว คือ อันนี้เขาขึ้นมาใหม่เด้อนี่ค่ะ อันนี้ตัดไปรอบหนึ่งแล้วที่เฮ็ดไปแช่ช่องฟรีซไว้ มันสิได้ประโยชน์แบบว่าปีหนึ่งนี่ได้คุ้มเลยค่ะ แล้วพอสิหมดซัมเมอร์ปุ๊บ หมดหน้าร้อนปุ๊บ เฮาก็สิไปถอนราก ถอนราก ถอนโคนเลยค่ะ เอามาล้างดีๆ รากนั่นแฮงโตหอมคักเลยค่ะ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้เป็นปีเลยค่ะ เฮ็ดกับข้าว เฮาไปซื้อมาอยู่นำร้านฝรั่ง ร้านเอเชียอิหยังจั่งซี้ เขาบ่เคยมีรากผักชีมาขายเลยเด้อค่ะ เขาสิตัดตั้งแต่ใบมันมามัดขาย แล้วก็บ่ค่อยหอมพร้อมค่ะ บ่ค่อยหอมเลย เป็นแบบว่ามันอวบ เขาเล้งมันจั่งซี้แหมค่ะ แล้วมันอวบ มันสิบ่หอม แต่อันนี้นี่ อุ้ย หอมแฮงเตะจมูกเลยค่ะ เอาไปหมักหมู หมักเนื้อ หมักไก่ ใส่ต้มยำ ต้มจืด เฮ็ดปั่นใส่น้ำจิ้ม ก็ว่ากันไป นี่ค่ะ ใส่ให้คุ้มเลยค่ะ คุ้มคุณค่าคักๆเลยค่ะ ปีหนึ่งปลูกได้ครั้งเดียวนี่ก็สิตัดไปใส่นี่ จนว่าสิหมดหน้าร้อนอีก 2 เดือน แล้วก็มีแปลงใหม่ขึ้นมาอีก ก็สิเฮ็ดคือกันค่ะ ก็สิอัดช่องฟรีซไว้ อัดฟรีซไว้ ก็สิแบ่งหมู่แบ่งพวกไปนำเนาะค่ะเนาะ รากมันให้หมู่ไปเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าหมู่เพิ่นก็มักเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวใส่พวกรากผักชี พวก โอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แฮ่งใจจะละลายเด้อค่ะ ได้กินผักชี <laughs> หมักหมูหมักไก่จั่งซี้ โอเคเด้อค่ะ ก็มีอันเคล็ดลับนี่นั้นก็สินั่งค่อยๆ ค่อยตัดไปเด้อค่ะ ค่อยตัดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สิล้างขึ้น เอาไปล้างน้ำ แช่ให้ขี้ดินเขาหล่นลงไปในนี่เด้อค่ะ เนี่ย เขาก็สิจม ขี้ดินก็สิจมลงไป เขาก็สิซาวออก แล้วก็ไปล้างน้ำใหม่อีกทีหนึ่ง ก็ให้เขาสะเด็ดน้ำซะก่อน แล้วก็จั่งเอาไปใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ กินแทนผักแทนหยังก็ได้ ปุ่มกิน ปุ่มกิน <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็สินั่งตัดไปเรื่อยๆ แต่ว่าลาซะก่อน หาเทื่อแบบว่าผู้เพิ่นมีเวียกก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะ